วันนี้เราเอาซิ่นเกี๊ยะสุโขทัยมาฝากนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะฝ้ายค่ะ เป็นเกี๊ยะนกนะคะ เกี๊ยะฝ้ายก็จะเป็นซิ่นตีนจกที่ใช้ปลายขนเม่น เป็นงานฝีมือนะคะ เป็นการจกเส้นฝ้ายจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ซิ่นเกี๊ยะเนี่ยจะมีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ถ้าพูดถึงซิ่นก็ต้องนึกถึงซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะฝ้าย ที่เห็นอยู่นี่เป็นเกี๊ยะฝ้ายนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ สนนราคา เพราะว่าใช้เวลาทำนานนับเดือนเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นงานจากปลายขนเม่นทั้งผืนนะคะ งานฝีมือค่ะ กว่าจะได้แต่ละผืนก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆนะคะ แต่ละผืนมีคุณค่าทางจิตใจมากค่ะ แล้วก็เป็นซิ่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยมาก